สวัสดีค่ะ เพจดังโพสต์ผิดหวังในตัวบุ๋มปนัดดามาก หลังลูกล้มคางแตก แต่โทษรปภ จากกรณีบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดขณะที่ลูกชายคนเล็กน้องอเล็ก ล้มจนคางแตกเย็บหกเข็ม พร้อมโพสต์ร่ายยาวถึงสาเหตุว่าเป็นเพราะความประมาทของรปภ.หมู่บ้าน ที่อุ้มลูกชายขึ้นไปยืนบนที่สูง ส่วนพี่เลี้ยงก็ไม่ทันระวัง จนลูกชายพลาดตกลงมา จนกลายเป็นดราม่าเดือด บุ๋มเจอรถทัวร์ย้อนศร ถูกชาวเน็ตดึงดราม่าว่าว่าบูลลี่ความจน ความรวย ดูถูกรปภ และต่อมาบุ๋มปนัดดาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งกับ เอ ป๊อป Today บอกว่าลูกชายมีความ ลูกชายมีความร้าว ตอนนี้เขียวไปถึงข้างหลัง กะโหลกเด็กที่เขียวไปถึงข้างหลังม่วงไปถึงข้างหลัง คุณคิดว่าฟาดแรงแค่ไหน เขานอนไม่ได้สักคืนเลยนะคะ เขาปวดร้าวมาก มันด้วยความโกรธที่เขาไม่ได้เข้ามาขอโทษหรือพูดความจริง เขาโกหก เขาโกหกเรา ก็ถ้าบุ๋มเปิดประเด็นนี้ตั้งแต่วันแรก พี่เขาโดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ถ้าคุณกดดันบุ๋มกันขนาดนี้ หลังจากนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะคะ หวังว่า ว่าหลังจากนี้พี่เขาจะเจออะไร ก็ให้เขาโทษโซเชียลแล้วกัน ถ้าบุ๋มเป็นแค่แม่ค้าข้าวแกง แล้วบุ๋มแล้วลูกบุ๋มโดนอย่างเงี้ย บุ๋มเรียกร้องจากใครได้มั่งหรอ แต่กลายเป็นตอนนี้ไม่มีใครเห็นใจบุ๋มไง ก็ลอง ก็ลองไม่ใช่ลูกบุ๋มสิ บุ๋มยกตัวอย่างเป็นลูกของคุณ เป็นลูกของคุณบุ้งใบหยกเจ้าของตึกใบหยกที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ได้ ถ้าลูกเขาหัวฟาด ถ้าลูกเขาหัวฟาดอย่างนั้นคุณคิดว่ายามจะเจออะไร คุณก็จะบอกว่าโห ซวยแล้ว แล้วทำไมบุ๋มจะใช้คำนั้นไม่ได้อ่ะ คุณก็สองมาตรฐานกับบุ๋มอ่ะ ต่อมาทางเพจ เพจกุยแฉ บวกไม่สนใคร วี สาม ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวกรณีดราม่าบุ๋มปนัดดาลูกเจ็บ เข้าใจได้ แต่ไม่น่าใช้คำพูดดูถูกรปภ.ว่าเงินเดือนน้อย และไม่ควรพูดยกเรื่องเงินเดือนกับค่ารักษาลูกว่ารปภ.คงไม่มีจ่ายหรอกค่ะ ฟังแล้วเจ็บจี๊ด ดูเป็นคนดีนะ ช่วยเหลือสังคม เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ แต่โทษคนอื่นแบบนี้ไม่น่ารักเลย ดูจากคลิปละ มันเป็นเหตุสุดวิสัยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกเนาะ ทุกๆคนเห็นอยู่ว่ามันคืออุบัติเหตุ และควรโทษพี่เลี้ยงไม่ใช่ยาม ยามไม่ได้มีหน้าที่เลี้ยงลูกให้เรา อยากจะบอกว่าต่อไปให้เด็กอยู่แต่ในบ้านนะ จะได้ไม่ไปล้มที่ไหนอีก แล้วคนอื่นต้องมารับผิดชอบ เด็กวัยนี้เร็วและกำลังซนเลย ขนาดหลายๆคนเป็นแม่ยังมีพลาด นับประสาอะไร นับประสาอะไรคนนอก ใครเคยเป็นแม่แล้วพลาดทำลูกล้มบ้างยกมือ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวค่ะ